จจออนใบ่พี่ถ้าน้องกินอเนีกแก้มมองจะแตกเลยนะแต่ว่าน้องไม่อยากกินอ่ะผู้ชายชอบออกพี่มีแก้มอ่ะพี่ชอบเหรอฮะ we